มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของรถเก๋งซิตี้พูดถึงอย่าโยนบาปมาให้ผม จากกรณีเหตุนายสุรภักดิ์ภูชัยแสง อายุ 50 ปี ขับรถ BMW Z4 ซึ่งฝ่าสายฝนก่อนเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางประสานงากับรถเก๋งซูซูกิสวีฟบริเวณถนนสระบุรีหล่มสัก ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 รายนะคะ ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งสวิฟแล้วก็คนที่นั่งมาด้วย รวมไปถึงนายสุรภักดิ์เสียผู้ขับ BMW ค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ นายธีรเดช อุทอิน คนขับรถเก๋งนะคะ Honda City สีเทาดำ เพื่อนของเสี่ยบีเอ็มนะคะ พูดว่าได้เฉี่ยวแล้วก็เกี่ยวกับรถเพื่อนของตนเอง เหินข้ามเลนไปนั้น โดยทางด้านนายธีรเดชนะคะ ได้พาไปดูรถของตนเอง โดยระบุว่า ขอบอกว่าสภาพภายนอกยังไม่มีการล้าง ยังมีร่องรอยเปื้อนจากการลุยฝน และไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชน หรือวัสดุของรถส่วนไหนของรถเสียหาย ส่วนภายในรถไม่มีกล้องบันทึกหน้ารถ เนื่องจากลูกสาวทำกล้องหลุด และลืมทิ้งไว้ที่บ้าน จึงไม่มีกล้องหน้ารถติดอยู่ ทางนี้ตนเองไม่ได้ขับรถแข่งกับรถ BM แต่ก่อนเกิดเหตุช่วงนั้นฝนตกตลอดทางถนนที่เปียก ตนเองได้ขับรถในความเร็วประมาณ 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่เลนขวา ก่อนจะเห็นว่ารถ BM จี้ท้ายรถอยู่ แล้วก็มีรถคันที่มีกล้องอยู่เลนซ้ายก่อน BM จึงแซงไม่ได้ ตนเองจึงเหยียบคันเร่งแซงนำไป แล้วก็ Fortuner อีกคัน ก่อนเข้าเลนซ้ายให้ BM แซงไป จากนั้นตนเองก็โยกกลับเข้าเลนขวาเป็นจังหวะที่ BM นำไปได้ประมาณ 200 เมตรก็เกิดอุบัติเหตุ BM อยู่เลนขวาแล้วก็สะบัดขึ้นเกาะกลาง ตนเองจึงชะลอรถทันที ส่วนกรณีที่มีคลิปออกมาว่าตนเองชะลอรถนั้น แล้วหลบเข้าเลนซ้ายเพราะว่าบนถนนนั้นมีเศษวัสดุรถเต็มถนน ซึ่งส่วนเศษวัสดุรถก็ไม่ใช่รถของตนอย่างแน่นอน ยืนยันว่าไม่ได้เฉี่ยวชนแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุในครั้งนี้ โดยเฉพาะสีรถก็ไม่ใช่สีดำ แต่เป็นสีเทาดำ และไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน ส่วนที่อยู่ๆก็ถูกพาดพิงนั้นรู้สึกเสียใจ แต่คงไม่ถึงขั้นฟ้องร้องใคร ขอแค่มีช่องทางให้ตนเองแสดงความบริสุทธิ์ใจเท่านั้นก็พอ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ